สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 7 มีนานะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าร่างกายเรายังปลอดภัยดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการตรวจ ATK นะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเรายังปลอดภัยอยู่นะ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะฉีกซอง ล้างมือให้สะอาดนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ เราก็แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูผลว่า นี่ก็คือน้ำยานะครับ น้ำยา อันดับแรกนะครับ เราก็จะฉีกซอง ฉีกตรงไหนแล้วก็ แหย่เข้าไปให้ลึกพอประมาณนะครับ แหงนหน้าขึ้นมาวันนี้ อีกข้างหนึ่ง น้ำตาไหลเลยครับ น้ำตาไหลเลย น้ำยาครับ ตักน้ำยาเทใส่ครับ ใช้เวลา 15 ถึง 20 นาทีนะครับ แล้วมาดูผลกัน ครับผม ผ่านไป 20 นาทีเรียบร้อยแล้วครับ ผลปรากฏว่า ขีดเดียวนะครับ ยังปลอดภัยอยู่นะครับ เช่นวันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยอีกหนึ่งวันนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ